อันยองฮาเซโย เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน 0.15.2 เย้ กับบ้านต้นไม้ของเราอีกแล้วนะคะค่ะเดี๋ยว let's go อันนี้เป็นป่า jungle นะคะ แบบคลิปที่แล้วเลย อันนี้เป็นชั้นบนสุด เฮ้ย อะไรอะไรอะไร
จะไล่ใส่คอกะโหย
เราจะไปสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง
หูหน้า
เอาต้นนู้น
หูหลัง
ต้นที่อยู่เดี่ยวๆ เย้
No
ปึ๊บ
รู้ก่อน เดือด
น่าสร้างไหมอ่ะ หรือว่าต้นนี้ดี ต้นนี้ไหม หา บ้าน หาบ้านฉันอ่ะ เฮ้ย บ้านหาย นะ 1 2 4 5
Hey
6 7
what
ปัก
Oh no
อุ้ย creeper
Oh, oh, no no
เอ๊ะ เผื่อ jungle wood
No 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 เดี๋ยวหัก
เดี๋ยวค่อยมาตอนเอาชีวิตรอดดีกว่า
จ้ะตามลูกตาให้เอาอยู่เฉยเดี๋ยวตามลูกตา หูมันเล็ก ยังไม่ตามหูยัง ให้ ให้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  โอ้ย ไม่ ไม่
ทางรถไฟสำเร็จยกเว้นราง โอ้ย นอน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 
Two, 2,
โอเค ทางรถไฟเสร็จแล้วไวเหมือนตัดปะ โอเค รางก็น่าจะใช้ได้แล้วติดสวิตช์ติดไฟแล้ว